รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
นางตะเคียนในฝัน นางตะเคียนในภาพถ่าย นางตะเคียนในร่างคน ปรากฏการณ์ลึกลับ ตะเคียนพันปี
โอ้ยแม่ตะเคียนทองสนุบอนสนุบอนสบายแต่คอยแต่เธอควรเจ้ามันลบลู่เต้เสาะสเปียนฮาลกันยืงนับถือนะ เออ โอ้ยแม่โตสนุโตสบายบอนสงายก็บอนตราสรูลเนาะ
ปรากฏการณ์ลึกลับในวันนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ เมื่อมีการจัดพิธีบวงสรวงต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่าพันปี เพื่ออัญเชิญไปยังสุสานทุ่งมนของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ต้นตะเคียนที่หลายคนเชื่อว่าเป็นไม้อาถรรพ์ใต้ท้องน้ำ
ก็เหมือนเป็นการอัญเชิญท่านมานะครับให้ถูกต้องตามประเพณีโบราณนะครับเวลาการจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในวัดในวาในบ้านในเรือนก็จะต้องเข้าไปบวงสรวงบอกกล่าวท่านนะครับให้เกิดความเป็นมงคลนะครับ
ท่านในที่นี้ว่ากันว่าคือนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ภายในไม้พันปีต้นนี้คือนางตะเคียนที่จมอยู่ใต้น้ำนับพันปี และเป็นนางตะเคียนที่ไปเข้าฝันผู้คนให้นำตนขึ้นมาจากน้ำ
แต่เดิมนั้นนายสุดท้องได้ไปแจ้งว่าเขานอนฝัน ว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ในน้ำ
หลังจากฝันเห็นตอนเช้าก็ลุกมาเลยตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
จะเพราะเชื่อหรือเพราะไม่เชื่อก็ตามปริศนาความฝันนำคุณสุดท้องมาที่บริเวณริมแม่น้ำแห่งนี้และทันทีที่มาถึงก็มีบางสิ่งบางอย่างชักชวนเขาให้ลงไปในแม่น้ำ
พอดีเห็นปลามาเยอะผมเอามองมาใส่นี่เลยตรงนี้เราเลาะไปนี่ มันไปเหยียบเขาตรงนู้นเลย ไปเหยียบสะดุดเลย เลยผมก็คิดว่าต้นอะไร ใหญ่แท้เลย
เท้าที่เหยียบลงไป ทำให้คุณสุดท้องถึงกับตกใจกับความใหญ่มหึมาใต้น้ำและเมื่อตั้งสติได้ เขาจึงตัดสินใจขึ้นจากแม่น้ำทันที
มาบอกลูกบอกหลานว่าไปช่วยงมดูว่า มันเป็นต่อไม้อะไร
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เอารถแมคโครไปเพื่อที่จะขุดขึ้นมาดู แต่ก็ไม่สามารถที่จะขุดขึ้นมาได้ก็เลยได้ปรึกษากับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์พราหมณ์ทั้งหลายเราน่าจะมีเครื่องเซ่นไหว้ไปบวงสรวงเพื่อขอขมาจึงสามารถยกเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาครับ แล้วก็ได้ประดิษฐานไว้ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้าน
นี่ไว้ตรงนี้แหละครับ เอาจากน้ำมาขึ้นมา แล้วมาวางไว้ตรงนี้แหละครับพอดีผู้ใหญ่บ้านเขาก็ เลย
อ๋อ
เขาตั้งแท่นคือ ให้สูงกว่าดินนิดหน่อยครับ
อ๋อ
มาอยู่ตรงนี้ประมาณ ห้าหกปีครับ
อ๋อคือไม่
คือไม่มีหลังคา
อ๋อ
ครับ
ชาวบ้านที่เคยมาอยู่ก็บอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าลงไปหว่านแหยังไม่เคยเจอเลย
ก็มาหว่านแห เวลากลับมาจากทำงานนะครับไม่เคยเห็นเห็นแต่สะพานเก่าเลยครับ
ก็รู้สึกแปลกใจนะครับว่าลำน้ำชีนะฮะยังมีต้นตะเคียนต้นใหญ่ขนาดนี้ยังมีอยู่แล้วนะฮะอายุก็เยอะด้วยนะฮะของต้นตะเคียนเนี่ยนะฮะแล้วก็สภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะตรงนี้ก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันครับ
คิดว่าหลายปีแหละครับร้อยกว่าปีหรือพันปีอะไรนี่แหละครับ
เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยังคงอยู่ ครับ
นอกจากคิดว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้ว หลายคนยังเชื่อว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางโลกวิญญาณอีกด้วยเนื่องจากคติชนความเชื่อโบราณกล่าวถึงตำนานนางตะเคียนเอาไว้ว่าเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย เป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน ว่ากันว่าบริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่จะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอๆนางตะเคียนมักมีรูปร่างหน้าตาสะสวยหมดจดงดงามผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุงบางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วๆไปนางตะเคียนมักจะหวงที่อยู่และจะดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตนดังนั้นการค้นพบไม้ตะเคียนครั้งนี้คนส่วนใหญ่จึงเชื่อว่าเป็นความต้องการที่จะขึ้นมาจากน้ำของนางตะเคียนนั่นเอง
ผมก็เชื่ออยู่เชื่อแบบแบบไม่ลบหลู่ไงครับ
ตะเคียนพันปีถูกนำขึ้นมาจากแม่น้ำด้วยความยินดีของผู้เชื่อถือศรัทธาแต่ทว่านับจากวันนั้นเป็นเวลากว่าห้าปีตะเคียนพันปีจากใต้น้ำต้องมาตากแดดตากฝนอยู่ที่นี่ซึ่งว่ากันว่าความรู้สึกร้อนหนาวของนางตะเคียนนี้ได้ส่งผลไปถึงคุณสุดท้องอย่างเหลือเชื่อ
สี่ห้าปีมาข้างหลังผมไม่มีความสุขเลยเพราะมีแต่ใจร้อนไปหาอาจารย์เขาก็บอกว่าผมมีเจ้าแม่ตะเคียนเขาเขาร้อนเขาอยู่แบบอยู่ตากแดดตากฝนอะไรนี่ครับพอดีผมแล้วมาคุยกับนายกแกก็อนุเคราะห์ว่าถ้าเอามาอยู่ตรงที่สุสานของหลวงปู่ผมก็โอเค
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ในที่สุดตะเคียนพันปีก็ได้มาอยู่ที่สุสานทุ่งมนหรือวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยคือหนึ่งในสุดยอดเกจิแห่งแผ่นดินอีสานใต้ นอกจากจะเป็นพระสงฆ์ที่ศึกษาปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัยแล้ว ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหายังเชื่อว่าหลวงปู่หงส์คือพระสงฆ์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาปาฏิหาริย์อีกด้วย
นะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่หลวงปู่มีความเมตตามากอย่างกับชาวบ้านในละแวกนี้นะฮะใครหาปลามาได้จับงูบ้างจับเต่าบ้างก็จะเอามาขายให้กับหลวงปู่หลวงปู่ก็จะเมตตาซื้อเอาไปปล่อยหมดเลย
ก็แขวนหลวงปู่หงส์ครับทุกวันนี้เดินทางปลอดภัยอย่างนี้นะครับความเชื่อของผมนะ
ปู่นะครับท่าน <coughs> ชอบสร้างน้ำสร้างป่านะครับแล้วก็ขุดสระนะครับให้ชาวบ้านใช้นะครับแล้วก็ชอบสร้างวัดสร้างโรงเรียนต่างๆนะครับสร้างถนนหนทางสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาตินะครับ
เป็นที่เคารพศรัทธาของชุมชนทั้งทั้งเกือบทั้งประเทศนะครับ
แม้หลวงปู่หงส์จะมรณภาพนานเกือบสองปีเมตตาบารมีก็ยังคงอยู่ในหัวใจที่เปี่ยมศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหามากมายมาจนกระทั่งทุกวันนี้และยิ่งจะมีการนำตะเคียนพันปีมาอยู่ที่นี่ชาวบ้านจึงถือว่ามีความเหมาะสมอย่างยิ่งที่สำคัญในขณะทำพิธีก็ได้มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ท้าทายความเชื่อเกิดขึ้นอีกด้วย
ผมมีความสุขไปด้วย มีคนมาบูชากราบไหว้ก็
พี่น้องประชาชนที่เข้ามากราบสรีระหลวงปู่หงส์ก็ได้เข้ามาบูชา ขอลาภขอพรจากห่วงทางเจ้าแม่ตะเคียนทองในหน้าที่แห่งนี้ นะครับช่วยทำให้ คนเรานั้นสบายในด้านจิตใจและก็ในด้านอารมณ์นะครับ
การอัญเชิญต้นตะเคียนยักษ์มาอยู่ที่สุสานทุ่งมนแห่งนี้ ไม่เพียงทำให้ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาที่นี่เท่านั้นในบรรดาผู้ที่ศรัทธาในความเชื่อหลายคนหลังจากที่ได้นำพาตนเองมายังสถานที่แห่งนี้ ต่างก็ยืนยันว่าได้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นกับชีวิตตนเองแทบทั้งสิ้น
พอดีผมมาเอาเขามาอยู่นี้ผมก็มาขอพรจากเขาก็มันมีความสุข
ส่วนตัวผมเองผมค่อนข้างเชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับเพราะจากประสบตัวเองหลายๆอย่าง นะครับจากได้เห็นมามีการวันที่อัญเชิญท่านกว่าจะเอาท่านมาถึง ก็มีเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้นเยอะเพราะบางอย่างทำให้ถูกตามขั้นตอนจนอาจารย์เสก ท่านไปทำพิธีทำอะไรเรียบร้อยความ ความสะดวกในการเคลื่อนย้ายจนถึงมาถึงจึงอยู่สุสานได้อย่างปลอดภัยครับ
สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต ชาวบ้านเชื่อว่าเกิดขึ้นจากการที่นางตะเคียนได้มาอยู่ในสถานที่ดีๆนั่นเองเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนความเชื่อดังกล่าวก็คือ ปรากฏการณ์ลึกลับที่ท้าทายสายตาคนจำนวนมากเมื่อนางตะเคียนได้ออกมาพูดกับคนและออกมาให้คนเห็น
เคยมีร่างทรงนะครับ เคยเข้ามาดูต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนได้ประทับผ่านบอกว่าอยากจะไปอยู่กับหลวงปู่ที่สุสานทุ่งมนนะครับ
เพื่อที่จะช่วยสืบสารงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่หงส์ต่อไปนะครับผมมาช่วยในการ ขยายแผ่บารมีกันต่อไปตรงนั้นนะครับ
ก่อนจะเอามาวันหนึ่งก็มีชาวบ้านนะครับฝันด้วยนะครับว่าเจ้าแม่บอกว่าให้มาดักรอข้างๆทางนะเจ้าแม่จะผ่านทางนี้เขาก็ตื่นมาแต่เช้าหกโมงเช้าเลยมานั่งรอก็อยากจะรู้ว่าฝันมันจริงไหมครับมาถึงก็เจอจริงๆว่ามีการแห่เจ้าแม่มาจริงๆตามตามในฝันทุกประการเลยนะครับมัน
เอามาก็เขาทำแท่นทำอะไรวางแท่น
อ๋อ
วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยู่นิ่งอย่างนี้แหละครับประมาณสักสิบนาทีเขากลิ้งมาเลยครับคนเยอะแยะครับสามสี่สิบคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่โดนใครสักคนเลย
อ๋อครับ
ก็เขาอยู่ไม่ได้ก็นึกว่าหลวงปู่เขาเป็นผู้หญิง ชาวบ้านเขาก็ถ่ายรูปบางทีก็เจอเป็นรูปคนรูปอะไรหลายอย่างครับ
และนี่คือภาพที่ชื่อว่าสามารถบันทึกภาพนางตะเคียนเอาไว้ได้ นอกจากมาปรากฏในภาพถ่ายว่ากันว่าในฝันนางตะเคียนก็เคยมาให้เห็น
หญิงสาวคนหนึ่งที่เดินผ่านหน้าผมแต่งชุดไทยแล้วก็เดินลงไปในแม่น้ำชี แล้วก็จมหายไป ก็ไม่กลัวครับ ไม่ไม่เคยกลัวเลยครับ มีมีมาสองครั้งตอนช่วงใหม่ๆตอนลากมาก็มีเขาเขียวหน้าข้างหนึ่งทั้งหมดเลย ที่โดนแมคโครดึงแยกตรงนั้นนิดหนึ่งหน้าหน้าเหมือน เหมือนภาพที่ไอ้เหมือนเหมือนรูปนี่แหละครับทางทิศตะวันตกครับ
อ๋อ
ในขณะที่ ที่มีผู้รับเหมารายหนึ่งซึ่งเป็นตระกูลทองศรีเนี่ย ได้เข้าไปทำสะพานในขณะที่ทำสะพานเนี่ยก็ทำให้ พนักงานที่มาทำงานก่อสร้างสะพานเนี่ยตก แตกตื่นและทำให้รถแมคโครคว่ำนะครับซึ่งในขณะนั้นเรายังไม่ได้เจอแม่ตะเคียนนะครับ
นอกจากจะเดินทางมาเพื่อดูตะเคียนพันปีที่สุสานทุ่งมนแล้ว คนส่วนใหญ่มาไหว้นางตะเคียนเพื่อขอ ขออะไร ได้อะไร คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า กับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ